อ่ะ ต่อมาเป็นเลนส์บางเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นข้อที่สอง ข้อที่สอง โจทย์บอกว่าวางแก้วน้ำไว้หน้าเลนส์แสดงว่าตัวนี้เป็นเป็นเลนส์เนาะ ตัวนี้เป็นแก้วน้ำ บอกว่าวางไว้หน้าเลนส์แสดงว่าแก้วน้ำอยู่หน้าเลนส์ห่างจากเลนส์ห้าเซนติเมตร ห้าเซนติเมตร แสดงว่าระยะนี้คือระยะ วัตถุ นั้นวัตถุก็คือตัวแปร s ระยะวัตถุเท่ากับห้าเซนติเมตร ต่อมา ปรากฏว่าเกิดภาพเสมือนห่างจากเลนส์ไปเท่านี้ ระยะระหว่างภาพกับเลนส์ ตัวนี้เขาเรียกว่าระยะภาพก็คือ s dash เขาบอกเขาบอกมาว่าเท่ากับสิบเซนติเมตร แต่ว่าอย่าลืมว่ามันเป็นภาพเสมือน ถ้าภาพเสมือนเมื่อไหร่เนี่ยระยะภาพติดลบ ติดลบเลยนะคะอันนี้โจทย์บอกว่า จงหาความยาวโฟกัสของเลนส์ความยาวโฟกัสคือตัวแปร f เขาหาว่ามีค่าเท่าไหร่ และบอกด้วยว่าเป็นเลนส์อะไร อ่ะเอาคำถามแรกก่อนความยาวโฟกัสมีค่าเท่าไหร่ ก็สูตรเดิม สูตรเดิม หนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s dash ดังนั้นหนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s s คือระยะวัตถุคือจากวัตถุมาหาเลนส์ โจทย์กำหนดมาเท่ากับห้า หนึ่งส่วนห้า บวกด้วยระยะภาพระยะภาพบอกแล้วว่าเป็นภาพเสมือนดังนั้นต้องติดลบ ต้องใส่ลบเข้าไปด้วยแบบนี้ แบบนี้อย่าลืมภาพเสมือนเมื่อไหร่ ติดลบ คราวนี้ ง่าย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 ๆเลย เราก็กดเครื่องคิดเลขต่อกันได้เลยกดยังไง กดแบบนี้ได้เลยหนึ่งส่วนห้าก็กดหนึ่งหารห้า เครื่องหมายบวกแล้วก็หนึ่งหารลบสิบก็หนึ่งหารด้วยลบสิบ เนี่ยกดเครื่องคิดเลขแบบนี้ได้เลยนะ อ่าเครื่องคิดเลขระบบเครื่องคิดเลขเขาจะรู้ว่าเขาจะบวกกันหรือหารกันหรือลบกันก่อนเพื่อความไว อ่าอาจารย์จะไม่ย้อนไปถึงเรื่องการหารยังไงเนาะกดเครื่องคิดเลขกดแบบนี้ได้เลย นั้นถ้าเราลองกดแล้วมันจะได้หนึ่งส่วน f เท่ากับ ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าลองกดแล้วนะ มันจะได้เท่ากับ ได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ลองกดดูนะว่าได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ไหม ดังนั้นถ้าเราอยากได้ตัวแปร f เราก็ต้องย้าย f เนี่ย ย้ายมาไว้ฝั่งนี้ อ่าแล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ย้ายลงไปหาร ดังนั้นหนึ่งหารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือได้สิบ ดังนั้นตอบ ตอบ ระยะโฟกัสมีค่าเท่ากับสิบเซนติเมตร ออกมาเป็นค่าบวกแสดงว่าเป็นเลนส์นูน นี่แค่นี้เลย เพราะว่าเลนส์นูนความยาวโฟกัสจะมีค่าเป็นบวก แต่ถ้าคำนวณออกมาแล้วได้ลบสิบ คำนวณออกมาเนี่ยเราได้ตรงเนี้ยลบสิบเราจะตอบว่าเป็นเลนส์เว้า นะ แต่ข้อนี้คำนวณออกมาได้สิบ สิบก็คือบวกสิบ นะ ก็ตอบเป็นเลนส์นูน